สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆที่น่ารักของช่องอุทัยว่าไรตี้ แชนแนล ห่างหายกันไปนาน มากล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ก็คงไม่ช้าไปใช่ไหมครับ หรือจะกล่าวคำว่าสวัสดีวันตรุษจีนดีครับฮะอันนี้ผมโจ๊กนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทริปที่เห็นบนต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นทริปการเดินทางกลับ ต่างจังหวัดของผมนะครับ ปลายทางของผมก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ช่วงเดือน ตุลาคมนะครับ ซึ่งมีวันหยุดยาวของบริษัทนะครับ ผมก็มีโอกาส กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ลางานไปด้วย สองสาม วัน บรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นพอจะเดาออกไหมครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เป็นสายทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เดินทางไปโคราชนะครับ ไปทางขอนแก่น บางจังหวัดนะครับ ที่ผ่านทางนี้ รวมทั้งอุบลราชธานีด้วยนะครับ นั่นคือปลายทางที่ผมจะไป ก็คงจะเดาออกว่านี่คือเขาปักนะครับ ตอนที่ไปนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ ถนนที่เพื่อนๆได้เห็นก็จะมีดินสไลด์ลงมาบ้างแบบนี้นะครับ โชคดีนะครับที่เดินทางตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนเนี่ยก็คงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงในการเดินทางนะครับ ผมชอบมากๆเลยกับวิวบรรยากาศ ภูเขาแบบนี้นะครับ ทำให้เรารู้สึกว่ามันเย็นสบายตาไปหมดนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมมองทางมองเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราขับถูกต้องยังไงขับระมัดระวังแค่ไหน แต่อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ เพื่อนๆชอบเดินทางกลางวันหรือกลางคืนครับ ส่วนผมส่วนตัวคิดว่ากลางวันจะดีกว่านะครับ มองเห็นทาง นั่ง time machine กันมาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับ ถนนเส้นนี้ก็คือเชคชัย โชคชัยเดชอุดมนะครับ เชคชัย ก็บรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ ที่อยู่ตรงริมสองฝั่งก็คือน้ำจะเยอะมากนะครับ แล้วก็ช่วงตุลาคมนี้ที่ผมจะกลับนี้นะครับ ก็น้ำท่วมจังหวัดอุบลด้วยนะครับ น้ำก็ไม่หวั่นที่จะตุลาก็ล้นอยู่บ้างนะครับ น้ำจะท่วม ทางที่เรากลับไปหรือเปล่านะครับ บางจังหวัด แล้วก็บางเส้นทางของโชคชัยเดชอุดมนี้นะครับ เส้นสองสีนี้ก็ ท่วมบ้างแล้วก็มีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่เลี่ยงน้ำท่วมที่จะเข้าเมืองอุบลนะครับ ผมก็จะไม่เข้าทางตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับ ก็ออกไปทางเดชอุดม แล้วก็ มีทางเลี่ยงอีกทางหนึ่งนะครับ ที่จะตัดไปอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยน้ำท่วมนะครับ ก็ลดลงมาบ้างแล้วนะครับ ผมมาก็ถือว่าโชคดีที่ระดับน้ำในแม่น้ำสาขาของแม่น้ำมูลเนี่ยนะครับ มันลดลงไปขนาดนี้นะครับ แต่ว่าความเสียหายที่ยังคงพบเจออยู่ทุ่งนาที่โดนน้ำท่วมข้าวล้มตายนะครับ แล้วก็ถนนหนทางที่ถูกกัดเซาะหรือว่าพืชของชาวบ้านนะครับ ที่โดนน้ำท่วม แล้วก็ทำให้พืช ตายลงไปนั้นก็คงจะทำให้ชาวบ้านแถวนี้ชาวนาแถวนี้คงจะบอบช้ำกันพอสมควรกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็คือเข้าสู่ตัวอำเภอพิบูลมังสาหารแล้วนะครับ ก็ขับรถประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ จากเดชอุดม เพราะว่าผมไม่ชินทางแล้วก็เป็นทางลัดทางใหม่ ก็คือจับน้อง จี พี เอส มานะครับ อันนี้ ข้างหน้านี้นะครับ ที่ผมจะซูมให้ดูนี่ก็คือ อันนี้ไม่ใช่สันเขื่อนนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ทางขวามือลงไปถัดจาก สะพานนี้ลงไปนะครับ ก็จะเป็นแก่งสะพือนะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในช่วง สงกรานต์นะครับ ก็ถือว่า น่าเที่ยวเป็นแก่งน้ำ อันนี้ไม่ใช่เขื่อนอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่า ช่วงที่มาอย่าง ผมแจ้งนะครับ ว่าฝนมันตกลงมาที่อุบล แล้วก็อุบลก็จะเป็นที่รับน้ำมหาศาลนะครับ จาก ทุกๆสายเลยตั้งแต่ ทางภาคอีสานทางภาคเหนือนะครับ ไหลลงมารวมกัน แล้วก็ไปออกสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ ต้องขับอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าลุ้นไปด้วย เพราะว่าน้ำนี่คือ ชนขอบสะพานเลยนะครับ เครื่องผลักดันน้ำที่ติดตั้งก็คงไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่าน้ำมันอิ่มตัวแล้วนะครับ มันระบายไม่ทันแล้ว แต่โชคดีที่ผมสามารถข้ามทางข้ามสะพานมาได้นะครับ สะพานนี้ก็น่าจะหลักร้อยปีน่าจะได้แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับ แต่ว่าอันนี้คือหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ ฝั่งที่อยู่ข้างหลังกล้องเราไปนี้นะครับ ไม่ใช่ข้างหน้า ฝั่งโน้นจะเป็นอำเภอสิรินธรนะครับ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศของแม่น้ำมูลนะครับ บ้านผมติดแม่น้ำมูลเลย ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็ถึงแม่น้ำมูลแล้วก็เอาคลิปมาให้ชมกันนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คลิปถัดไปก็จะข้ามไปทำบุญที่วัดฝั่งโน้นที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ สนใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับการท่องเที่ยววัดเกาะกลางน้ำนะครับ ที่วัดแก่งตาไทยเนาะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ